สวัสดีค่ะ เอ็มจากร้านทวีชัยเคมีเกษตร อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ธุรกิจทางร้านนะคะดำเนินงานมาตั้งแต่รุ่นป้ากับแม่ค่ะ อันนี้ก็มาบริหารงานต่อนะคะ เปิดมาได้ประมาณสัก สี่สิบ ปีได้ เมื่อก่อนแม่ทำอยู่ในตลาดเป็นเหมือนบ้านเช่าค่ะ แล้วก็คือย้ายมาเปิดตรงนี้ได้ประมาณสักน่าจะประมาณ ยี่สิบ ปีได้ ตั้งแต่พอรุ่นลูกมาช่วยอะค่ะ ก็ถึงจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ แต่ตรงนู้นก็คือพอมาอยู่ตรงนี้ก็คือตรงนั้นก็ปิดไปค่ะสมัยก่อนตรงนี้มันยังไม่ค่อยมีตึกอะไรเนาะ ลูกค้าก็จอดรถสะดวกกว่า แล้วก็เดินทางง่ายกว่าค่ะ แล้วก็สถานที่ก็คือใหญ่ขึ้น เมื่อก่อนจะเป็นห้องแถวแค่ห้องเดียวอะค่ะ ก็มีพนักงานเข้ามาติดต่อนะคะ เพื่อทำธุรกิจร่วมกันนะคะ จะเป็นซิเนกอนและบอลพาร์ทค่ะ ก็คือเริ่มจากสินค้าไฟโฟก่อนเลยนะคะ นอกจากซิเนกอนที่ทางร้านได้ขายนะคะ เริ่มผลิตภัณฑ์ลายอื่นนะคะ ทั้งยาฆ่าหญ้าคาราวาน กลูโฟซิเนตนะคะ แล้วก็ไกลโคเซตสูตร ไอ พี เอ แล้วก็มียาฆ่าแมลง ยาเชื้อรา แล้วก็ยาคุมหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมีหลายๆผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาเสริมกำลังทัพของทางร้านจากบริษัทเอราวัณค่ะ สินค้าของบริษัทเอราวัณนะคะ เป็นสินค้าที่มีคุณภาพผลตอบรับกลับมาดีค่ะ อย่างเช่นมีคาราวานนะคะ ซิเนกอน บอพาร์ท เอราโปคาบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อมาใช้แล้วกลับมาซื้อใหม่อะค่ะ พูดถึง โดยเฉพาะอย่างซีเนกอนอ่าเป็นสินค้าที่เหมือนเปิดตัวให้กับร้านเลยค่ะ ลูกค้าใช้แล้วแข็งแรงอ่ารากเดินดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วลูกค้าก็ กลับมาซื้อซ้ำว่าง่ายๆ สินค้าที่ขายส่วนมากพื้นที่การเพาะปลูกจะเป็นเป็นนาซะส่วนใหญ่ค่ะ นี่เลยค่ะซีเนกอนนะคะ ใช้สำหรับข้าวเล็กอ่าฮะ จะดีมาก ช่วยทนร้อนทนหนาว แล้วก็ช่วยให้พืชแข็งแรงคาราวาน สินค้าคุณภาพ ตายทนตายนาน ตายรวดเร็ว สุดยอดค่ะ ตัวนี้จะใช้กับพืชไร่ฆ่าหญ้าทั่วไปนะคะ ตายหมดค่ะ ไม่เลือกทำลายค่ะ แต่ตายนานแน่นอน พนักงานดูแลดีมากค่ะ มีการไปติดตามในแปลงค่ะ น้องน้องๆน่ารักค่ะ <laughs> เป็นกันเอง มีปัญหาอะไรหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถพูดคุยกันได้อะไรอย่างนี้ บางช่วงก็คือจะมีการจัดบูธที่หน้าร้าน หรือบางทีอาจจะมีการไปประชุมเกษตรกรตามจุดต่างๆ ที่ทางร้านแนะนำไปให้ ก็คือทำให้เรารู้เกี่ยวกับบริษัทมากขึ้น ทำให้รู้สินค้ามากขึ้น แล้วก็ตัดสินใจว่าเราควรจะเอาสินค้าอะไรเข้ามาเพิ่มในร้านเราดีค่ะ เคยค่ะ เมื่อปีที่แล้วค่ะ บริษัทเชิญไปนะคะ เป็นบริษัทที่เรียบร้อยมาก ความสะอาดดูแบบเป็นระเบียบ แล้วก็คือการสุขลักษณะมากค่ะ แล้วก็ดูแบบน่าใช้การผลิตการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนถูกสุขลักษณะที่เหมือนตามกฎหมายที่เขาต้องดำเนินการอย่างเงี้ยค่ะ บริษัทมีการจัดสัมมนานอกสถานที่นะคะ เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ ครั้งนั้นก็คือมีได้พาไปไหว้พระไปทานอาหารที่อร่อยๆนะคะ แล้วก็น้องๆทุกคนก็ดูแลแล้วก็ น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้คุณเสรีนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่เพื่อที่ผลิตสินค้าที่ดีมีคุณภาพให้กับเกษตรกรได้ใช้ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ